สวัสดีครับวันนี้ Maxnews รายงานข่าว ญาติร้องสาธารณสุขหลังโรงพยาบาลแจ้งตายขัดกับโรคประจำตัว หก เดือน คดีไม่คืบลั่นเตรียมฟ้องอาญาแพทย์ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่กระทรวงสาธารณสุข นายสงกรานต์ อัจฉริยทรัพย์ ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ พร้อมนางบรรจบบุญเกียรติบุตร อายุ แปดสิบสาม ปี มารดาของนางสาวคนึงนิตย์ บุญเกียรติบุตร ผู้เสียชีวิตและญาติเดินทางมาที่สาธารณสุข เพื่อร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมกับนายแพทย์ปิยะปิยะสกล สกลสัตยาธร กรณีการเสียชีวิตของนางสาวคนึงนิตย์ที่ญาติตั้งข้อสงสัยว่าเกิดจากความประมาทของแพทย์ ซึ่งเคยมาร้องต่อแพทยสภาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าแปด ซึ่งเรื่องล่วงเลยมากว่า หก เดือนแล้ว แต่ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้า ทั้งนี้แพทย์นายกิตติศักดิ์ กลับดี เลขานุการสาธารณสุข ได้มารับมอบเอกสารแทนนายแพทย์ปิยะสกล พร้อมกล่าวว่าทางสาธารณสุขจะเร่งไปติดตามความคืบหน้าจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านนายสงกรานต์กล่าวว่าอยากขอความเป็นธรรมเพราะพบว่าสาเหตุการตายไม่ตรงกับโรคประจำตัวของผู้ตาย ที่เดิมแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีเคยระบุว่าเป็นโรคหัวใจ และก่อนนางสาวคนึงนิตย์จะเสียชีวิต ก็ได้เข้ารับการรักษาโรคหัวใจที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ แต่ต่อมาแพทย์ที่เคยรักษาให้ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ก็ถูกสั่งย้ายและมีโรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่าแพทย์ที่เคยรักษาย้ายไปอยู่โรงพยาบาลพัฒนบุรี ผู้ป่วยจึงย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพัฒนบุรี แต่ปรากฏว่านางสาวคนึงนิตย์กลับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพัฒนบุรีด้วยอาการไตวายเฉียบพลัน นางสาวคนึงนิตย์ไม่เคยมีอาการนี้มาก่อน ญาติจึงเกิดความสงสัยและแจ้งความกับพนักงานสอบสวน ในพื้นที่เกิดเหตุให้ส่งตรวจผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต ซึ่งผลตรวจนั้นขัดแย้งกับที่แพทย์ระบุ และหลังจากเสียชีวิตยังมีแพทย์มาเรียกเก็บเงินจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ อีกประมาณ สี่แสน บาท มาให้ทางญาติเซ็น ซึ่งถือว่าแปลก ดังนั้นนับจากวันที่ หนึ่ง กันยายนไปอีก สิบห้า วัน ตนจะรวบรวมเอกสารทั้งหมดไปยื่นฟ้องทางอาญากับแพทย์ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งขณะนี้มีประมาณ สาม รายการเป็นอย่างต่ำ Maxnews รายงาน